สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอที่คนเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยอย่าให้ลาด โค้งสุดท้ายแล้วนะ ไปดูบอลด้วยกันกับเจ๊ดำนะจ๊ะ แล้วก็พร้อมกับทัวร์มืออาชีพอย่างเรียวแฟนนั่นเองนะสองนัดที่เราพาไปอำลาเยือนคล็อปในแอนฟิลด์และอาจจะเป็นนัดตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะพี่ปรีลิเวอร์พูลดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนอีกหนึ่งเกมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะ เดินทางกันวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมนี้แล้วนะ ตอนนี้เหลือประมาณ ห้า ที่นั่งสุดท้าย ยังไงติดต่อสอบถามไปได้เลยนะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง หรือ ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม ห้า หก สอง สอง ห้า โทรไปได้เลยนะจ๊ะ จะได้สะดวกนะเขาให้ข้อมูลได้ดีมากเลยกับเรียวแฟน ไปดูบอลกับเจ๊ดำแล้วก็ไปอำลาเยือนคล็อปด้วยกันก็ได้นะสำหรับเด็กหงส์นะจ๊ะ ไปด้วยกันมันแน่นอน เอาฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำนะ ก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่ แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า หรือเบอร์โทรที่ขึ้นมาสักครู่ไปดูบอลด้วยกันมันแน่นอนนะ เอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะ ไปเริ่มมาที่ฟุตบอลไนจีแพ็ก <laughs> ไนจีเรียนะเมื่อคืนนะสปอร์ติ้งลากอสก็เฉือนทางด้านของริเวอร์ยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ ต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของลิลีโอเฮ้ลิช้าง ลิโฮการ์เด้นลิเบียเออถูกสักทีนะเมื่อคืนทางด้านของอัลโมรูชนะก็แพ้ทางอัลฮิลาน เอฟ ซี ไป ศูนย์ต่อสอง ไปดูไทยลีกของเรากันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ถล่มสุโขทัยไป สี่ศูนย์ชลบุรี เอฟ ซี นะจ๊ะก็เอาชนะโปลิศเทโรได้ สี่ต่อสอง และปิดท้ายกันที่การท่าเรือ เอฟ ซี โอ้โหเฉือนชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปแบบสุดมันเลย สี่ต่อสาม นะอีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวนะเมื่อคืนนะหนึ่งคู่นะจ๊ะกัวเปิดบ้านแพ้โมฮุนบาการไป ศูนย์ต่อหนึ่งนะจ๊ะยักหน้าแล้วก็ยักเอวกองโชสไรอิตาลีเมื่อคืนมีหนึ่งคู่นะจ๊ะโบโลนาพลิก <laughs> โบโลญญานะก็ชนะเฟอเรนติน่าไป สองศูนย์ ปิดท้ายที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโปรแกรมเมื่อวานมี สอง คู่ด้วยกันรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดแรกนะจ๊ะลาซิโอเปิดโอลิมปิโกสตาดิโอนะเฉือนชนะพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งต่อศูนย์ และหนึ่งคู่นะจ๊ะปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เอาชนะเรอัลโซเซดัดไปสบายๆสองต่อศูนย์ อันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้ไปดูข่าวคราวทางการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มที่พวกพี่ปรีก่อนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะพี่มือมาหามาตอนไหนจังเลยโปรไม่ใช่ผู้การเราสองผู้การรู้สิยับรู้การนี้ก็รู้สิยับมันจะเยอะก็เปล่าจบรู้การนี้เบอร์รู้การจะมีเราโต้มันบางมันถึงบอลที่ไม่เจอหน้าบางมันจะได้สูงมัน ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะเด็กรักน้องรักนักเตะสุดที่รักของน้องนิกรัชดา เอ็น อาร์ แก๊งเนี่ยนะเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนเนี่ยนะมีการเจ็บหัวเข่าเพิ่มเติมแล้วตรวจแล้วจะไม่พร้อมลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับครับพี่น้องครับที่จะดวลกับเชลซีในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะโอ้โหหายไม่ทันเว้ยโดยล่าสุดเนี่ยนะเขามีอาการเจ็บหัวเข่าข้างเดียวกันกับที่เพิ่งหายมานั่นเองนะแล้วก็ลงเล่นในเกมเบอร์ลี่ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเวลานะหลายคนก็สงสัยเฮ้ยเจ็บหนักหรือเปล่า JK เนี่ยเยนคล็อปกุนซือเดอะนอร์มอนก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเทรนต์มีอาการเจ็บเล็กน้อยแต่ไม่อยากจะเสี่ยงก็เลยพักเขาล่าสุดสแกนเรียบร้อยเนี่ยโอ้โหไม่ทันจ้ะเจ็บยาวเลยนะซึ่งเขาบอกว่าการสแกนครั้งนี้ไม่ได้ระบุว่าจะหายไปกี่นัดจะหายไปกี่วันกี่สัปดาห์แต่ระบุเลยว่าจะพลาดนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับที่เวมบลีย์ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้แน่นอนแล้วนั่นเองนะโอ้โหน่าเสียดายมากนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแบ็คขวาอวัยวะเพศ แบ็คขวาวัยเบญจเพส ยี่สิบห้า ขวบของลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลเลยในการขึ้นเกมรุกเพราะช่วงหลังเนี่ยนะหุบมาเล่นกองกลางแล้วก็เล่นได้ดีเพราะแบ็คขวาอย่างคอนเนอร์แบรดลีย์ในวัย ยี่สิบ ขวบเนี่ยก็ทำได้ดีเหลือเกินในตำแหน่งแบ็คขวานั่นเองนะก็คงจะต้องสลับกันใช้คอนเนอร์แบรดลีย์ที่สูญเสียคุณพ่อไปเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมแล้วอีกหนึ่งคนที่มีโอกาสนั่นคือโจโกเมสหรือว่าโจเบโตคาร์ลอสโกเมสนั่นเองนะจ๊ะก็จะขยับจากแบ็คซ้ายมาเล่นแบ็คขวาเพราะว่าแอนดรูเดอะพลังม้าโรเบร์ตสันก็หายเจ็บกลับมาแล้วนั่นเองเอ้าหายไวนะหนูเทรนต์นะไม่งั้นเดี๋ยวน้องนิกเขาหัวใจแบบนะมันจะแบบ <laughs> นะไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าลูกรักเลยอ่ะตัวเนี้ยนะอ้าวทีนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะดำนำมาฝากแฟนๆแล้วก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะแม้จะเป็นการใช้โซเชียลหรือการพูดจาอะไรกันเล่นๆเนี่ยนะล่าสุดแฟนบอลที่ตะโกนเหยียดโมซาร่าในสนามแอนฟิลด์นะในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็คือเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเหยียดโมซาร่าไม่พอนะล้อเลียนโศกนาฏกรรมเฮเซลสเตเดียมที่มีผู้เสียชีวิตถึง สามสิบเก้า รายจากเหตุการณ์เบียดเสียดกันก่อนเกมยูโรเปียนคัพนัดชิงชนะเลิศในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ด้วยไอหมอนี่ชื่อโจเอลบาไวส์นั่นเองนะล่าสุดตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ยนะศาลได้ตัดสินลงโทษบาไวส์ด้วยการแบนเขาห้ามเข้าชมฟุตบอลในสนามเป็นเวลา สาม ปีแล้วก็ปรับเงิน ห้าร้อย ปอนด์เลยนั่นเองนะโดยอัยการเนี่ยนะเขาก็ระบุว่าการรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะเขาเห็นว่าไอ้ไอ้บาไวส์เนี่ยตะโกนเหยียดโมซาร่าทำท่าทางยั่วยุต่างๆนานาไม่พอนะยังพูดเรื่องโศกนาฏกรรมเฮเซลด้วยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จับกุมบาไวส์นะก็เอ๊ะก่อนหน้านี้ก็จับไปจับมาผิดคนหรือเปล่าวะสุดท้ายมาจับมันได้จริงแล้วพอถามว่าทำไมถึงทำอะไรแบบนั้นมันก็ตอบมาแบบซื่อบื้อซื่อบื้อก็กูโง่ไงเออดูมันตอบเตสมควรแล้วนะที่จะต้องโดนแบนโดนอะไรแบบนี้ออกไปนั่นเองนะก็หนักกว่านั้นคือเขาจะไม่สามารถเข้าใกล้เกมที่เอเวอร์ตันลงสนามได้ในรัศมีหนึ่งไมล์ด้วยไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนรวมถึงห้ามเข้าใกล้สถานีรถไฟลิเวอร์พูลไลม์สตรีทในรัศมีหนึ่งไมล์เมื่อถึงวันที่มีการแข่งขันฟุตบอลเกิดขึ้นนั่นเองนะโอ้โหเอาตามนี้ก็อย่าไปทำแบบนี้มันไม่น่ารักแล้วก็โดนลงโทษด้วยนะจ๊ะเอาไปกันที่ตำนานของไอ้ปืนใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลอย่างเทอรี่อองรีเดอะกุนเชียงนะจ๊ะล่าสุดเป็นกูรูชื่อดังอยู่ทาง Sky Sport เอ่ยนะทาง ยู ซี แอล เนี่ยร่วมกับเคทแอบโดพิธีกรสาวสวยแล้วก็ไมก้าริชาร์ดตำนานกองหลังของแมนซิตี้เนี่ยนะ ล่าสุดถูกถามเรื่องของ JK เยนคล็อปกุนซือเดอะนอร์มันที่อำลาตำแหน่งจากลิเวอร์พูลในช่วงจบฤดูกาลนี้หลังทำงานมาอย่างตรากตรำเลย เก้า ปีเต็มด้วยความกดดันความเครียดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะอองรีบอกว่าดีแล้วสำหรับ JK ที่ตัดสินใจแบบนี้นะนักข่าวถามปั๊บอองรีก็ตอบแบบนี้บอกว่าอืมถ้าลีพูดนะเป๊ปเนี่ยนะเคยคุมบาซ่าแล้วก็พักไปใช่ไหมเยนคล็อปก็ทำงานกับลิเวอร์พูลและกำลังจะหยุดด้วยอีกหนึ่งคนคือชาเบียร์นันเดสก็ทำงานอยู่กับบาซ่าแล้วกำลังจะหยุดเหมือนกันนี่คือสามสโมสรที่โคตรจะยิ่งใหญ่และยอดเยี่ยมเลยนะปกตินี่คืองานในฝันของผู้จัดการทีมทุกคนในโลกเลยแต่พวกเขาสามคนเลือกที่จะหยุดเรื่องนี้มันบอกอะไรบางอย่างกับเราเหมือนกันนะความกดดันเนี่ยนะมันเยอะมากเพราะตอนนี้ใครก็เป็นสื่อใครก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ไปได้เรื่อยในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องยากเลยที่เราจะเป็นผู้จัดการทีมเพราะอะไรรู้ไหมไม่มีใครแคร์อะไรกับตัวคุณอีกเลยนะถึงจุดหนึ่งนะก็ต้องดูแลตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะเพราะฉะนั้นนะรีเข้าใจเลยว่าที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องดีกับสโมสรกับพรีเมียร์ลีกมากๆเลยต่อแฟนบอลต่อนักข่าวมันดีไปหมดอะเวลาพี่ JK อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดถึงแต่ตัวเองอย่าคิดถึงพรีเมียร์ลีกอย่าคิดถึงแต่ลิเวอร์พูลต้องคิดถึงเยนคล็อปด้วยเรารู้กันดีเรื่องนี้ถ้าพูดตรงๆคือคล็อปคือคนตัดสินใจชีวิตของตัวเองเขาเองคิดถึงครอบครัวนะคิดถึงเวลาส่วนตัวคิดถึงสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจซึ่งมันดีแล้วสำหรับเขาตอนที่ลีรู้ข่าวว่าพี่ JK จะลงจากตำแหน่งเลยนะลีอุทานเบาๆในใจว่าดีแล้วพี่ดีสำหรับพี่แล้วอ่าก็ถือว่าเข้าใจหัวอกของเยนคล็อปว่ามีความกดดันสูงมากความเครียดสูงมากก็เลยอยากจะพักเพราะว่าเขาใช้คำว่า run out of energy หรือว่าพลังเริ่มจะหมดและไม่สามารถจะแบบคึกคักหรือแบบ heavy metal เหมือนที่เคยเป็นมาได้ก็เลยตัดสินใจลงจากตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูลนั่นเองนะอ้าวข้ามมาดูหงผีเสียปึกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างกันแล้วกันล่าสุดนะจ๊ะก็มีการเปิดเผยเผยเผยมาว่าผู้จัดการกีฬาคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะน่าจะเป็นแดนแอชเวิร์ธนั่นเองซึ่งปัจจุบันทำงานอยู่กับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากเคยโด่งดังกับไบรตันแล้วก็โดนดึงไปที่นิวคาสเซิลนะและนี่แหละคือหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การดำเนินงานฟุตบอลของเซอร์จิมแรดคลิฟที่ได้หุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากแมนยูไนเต็ดและตระกูลเกลเซอร์ไปนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดก็ไปดึงโอมาบาราด้าเนี่ยมาจากแมนซิตี้และเพื่อมาทำงานเป็น ซี อี โอ ให้กับทีมเนี่ยนะตอนนี้ก็กำลังหาตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาแล้วก็เล็งไปที่แดนแอชเวิร์ธและเดียเลติกสื่ออังกฤษเขารายงานเลยหลายๆสื่อก็รายงานตรงกันว่าตอนนี้แอชเวิร์ธก็แจ้งไปทางนิวคาสเซิลแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้ยูไนเต็ดมาทาบทามแล้วนะเพราะฉะนั้นไปคุยเรื่องค่าเสียหายกันเลยแล้วกันว่าจะฉีกสัญญาแอชเวิร์ธจากนิวคาสเซิลมาทำงานให้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนิวคาสเซิลจะได้เงินเท่าไหร่ยูไนเต็ดต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรแบบนี้ซึ่งดูแล้วไม่น่าปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแต่มันมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจากเดียเลติกเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะภายใต้การทำงานของริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ คนก่อนของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะป๋าหรือว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยแนะนำแล้วบอกเฮ้ยอาร์โนเองเนี่ยนะไปเอาแดนแอชเวิร์ธมาทำงานเลยเพราะไอ้ตัวนี้มันเก่งมากนะมันวางแผนได้อย่างดีตั้งแต่ไบรตันมาถึงนิวคาสเซิลแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยนะแมนยูไนเต็ดมีจอห์นเมอร์เทอร์ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการกีฬานั่นเองนะก็เลยทำให้ไม่ได้ไปดึงแดนแอชเวิร์ธมาปล่อยแอชเวิร์ธหลุดมือไปจากไบรตันไปอยู่นิวคาสเซิลแล้วตอนนี้ก็จะดึงมาในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟนั่นเองนะจ๊ะซึ่งจะมองว่าแดนแอชเวิร์ธเป็นหนึ่งคนที่เรื่องของการเลือกซื้อผู้เล่นนะเรื่องของการทำทีมเยาวชนรวมไปถึงวิสัยทัศน์ในการทำงานเกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลถือว่าใช้ได้มีชื่อเลยสำหรับคนนี้จำชื่อดีนะแฟนยูไนเต็ดนะ แดนแอชเวิร์ธนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่ฮาร์รี่ แม็คไกวร์กองหลังตัวหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างแล้วโอ้ไม่คิดว่าจะได้พูดคำนี้นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ฟอร์มหลุดไปก่อนจะกลับมาเป็นตัวหลักได้ล่าสุดยกย่องเลยกองหน้ารุ่นน้องอย่างรัสมุสเดอะคนสู้ชีวิตฮอยลุนบอกว่าเนี่ยมีพวงสวรรค์ <laughs> มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมแล้วทุกคนในทีมรู้ดีว่าฮอยลุนเนี่ยนะจะต้องยิงประตูกระจัดกระจายแน่นอนเลยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้รัสมุสเดอะคนสู้ชีวิตฮอยลุนเนี่ยย้ายจากอตาลันตามาอยู่กับแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัวรวมเจ็ดสิบสองล้านปอนด์แล้วก็ครึ่งซีซั่นแรกไม่ยิงไม่ทั้งสิ้นล่าสุดเนี่ยนะห้านัดในลีกยิงไปแล้วห้าประตูก็ถือว่ายอดเยี่ยมไปเรื่อยๆนั่นเองนะโดยมาไกวเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่ออังกฤษแบบนี้เขาบอกว่าอืมไกวเห็นพวงสวรรค์ <laughs> พรสวรรค์ของน้องนะตอนนี้มันกำลังลงล็อกสำหรับน้องแล้วน้องหอยเนี่ยนะเราดูแล้วเรารู้เลยว่าน้องมันเก่งนะเก่งมากๆเด็กคนนี้จะเป็นคนสำคัญให้กับสโมสรได้มั่นใจเลยว่าน้องหอยจะยิงประตูไปเรื่อยๆและมีหลายประตูสำคัญตามมาแน่นอนในฐานะผู้เล่น senior ของทีมเนี่ยนะเราเห็นผู้เล่นอายุน้อยดาวรุ่งขึ้นมาเยอะแยะไปหมดน้องหอยเนี่ยคือผู้เล่นที่รักษาตัวเองได้ดีมากๆและดูโตเกินวัยด้วยนะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะมาปุ๊บเนี่ยนะมาเป็นกองหน้าตัวเป้าคนเดียวของเราก็แบกความกดดันแบกภาระไว้เพียบเลยเพราะต้องเป็นกองหน้าตัวหลักให้กับแมนยูไนเต็ดแล้วก็ต้องลงเล่นด้วยหลังจากเพิ่งหายเจ็บกลับมาเนี่ยโอ้โหหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันประดังประเดเข้ามาแต่น้องหอยเนี่ยนะในการฝึกซ้อมเขาทำงานหนักเขาทุ่มเทมากและความสามารถเขาก็สูงมากเพราะนั้นกวายมั่นใจน้องหอยจะประสบความสำเร็จกับแมนยูไนเต็ดเออสมพรปากไว้ให้ได้มากวายนะอ่ะตามนี้แล้วกันนะสำหรับรัสมุสเดอะคนสู้ชีวิตฮอยลุนนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังปากเป็ดของทีมชาติอังกฤษและแมนยูไนเต็ดกันบ้างนะซึ่งเป็นกูรูชื่อดังตอนนี้ล่าสุดก็ออกมาแนะนำสกอตเดอะกู้ภัยผีแม็กเทนฮากมิเนกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ของแมนยูไนเต็ดว่าเฮ้ยจบฤดูกาลนี้เอ็งคิดดีๆเว้ยอนาคตเอ็งจะเอาไงเอ็งจะอยู่ยูไนเต็ดต่อไปหรือเอ็งจะย้ายออกไปเลือกให้ดีเพราะเป็นช่วงรอยต่อและในวัย ยี่สิบเจ็ด ขวบของแม็กทอมนั่นเองนะโดยตอนนี้นะแม็กทอมยิงไปแล้วเจ็ดประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเจ็ดประตูของเขาเนี่ยนะทำให้ยูไนเต็ดเก็บแต้มได้ถึงสิบสองแต้มเลยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็น match winner อีกหนึ่งคนในฤดูกาลนี้นะแต่ก็กลายเป็นตัวสำรองซะบ่อยช่วงหลังก็ลงมาช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายสิบนาทีสุดท้ายแต่ก็ทำประตูได้ทำให้ริโอเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออเรียกว่าไม่คิดว่าจะมีใครยิงประตูนาทีสุดท้ายหรือช่วงท้ายเกมและช่วยทีมเก็บชัยชนะได้มากเท่ากับแม็กทอมอีกแล้วนะนี่คือคนสำคัญของขุมกำลังของเทนฮากเลยนะจบฤดูกาลนี้ลิมั่นใจว่าน้องแม็กเนี่ยนะจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเพราะอะไรรู้ไหมก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือแล้วว่าซัมเมอร์เขาจะย้ายสุดท้ายเขาไม่ย้ายมันก็ขึ้นอยู่กับน้องแม็กเนี่ยแหละต้องตัดสินใจให้ดีถ้าอยู่กับแมนยูไนเต็ดก็อาจจะเป็นเป็นส่วนหนึ่งของทีมอ่ะมันเป็นตัวหลักอะไรเงี้ยแต่ถ้าย้ายไปทีมอื่นแล้วได้เป็นตัวหลักเนี่ยนะได้ลงสนามสม่ำเสมอมันก็น่าจะดีกับแม็กเขาในอายุรุ่นนี้แล้วเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยการย้ายทีมอาจจะทะเยอทะยานน้อยกว่าอยู่ที่ยูไนเต็ดแต่อาจจะเป็นผลดีกับน้องมันก็ได้อ้าวตามนี้ต้องรอดูว่าจบฤดูกาลนี้แม็กทอมจะเลือกแบบไหนซึ่งเรามองว่าไม่น่าย้ายหรอกพ่อเขาคุมอยู่เอริกเทนฮากคุมอยู่นามสกุลเขาก็บอกอยู่แล้วสกอตเดอะกู้ภัยผีแม็กเทนฮากมิเน อยู่พ่อลูกผูกพันอ่ะไปต่อกันที่เดอะตะขออย่างฟิลโฟเดนกันบ้างแล้วกันนำมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติอังกฤษของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งช่วงหลังเนี่ยโหฟอร์มดีเหลือเกินนะจ๊ะแล้วตอนนี้เนี่ยนะได้กลับมาลงเล่นในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วเป็นเหมือน playmaker หรือเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางด้วยนั่นเองเจ้าตัวบอกมีความสุขมากเลยนะกับโอกาสที่ได้ลงเล่นตรงนี้นั่นเองนะโดยโฟเดนให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport หลังจบเกมที่ซิตี้ถล่ม เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไป สามหนึ่ง เมื่อคืนก่อนในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกนั่นเองนะโฟเดนสัมภาษณ์แบบนี้ว่าก็เป็นช่วงที่เด่นได้โอกาสต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่เคยขึ้นชุดใหญ่กับซิตี้มาตั้งแต่เด็กนะฮะเมื่อลงเล่นทุกๆเกมเราจะรู้จังหวะตัวเองฮะจับจังหวะเพื่อนได้และเราก็รู้สึกดีมากที่ช่วยทีมได้เยอะมากนะฮะอย่างที่บอกนะฮะเมื่อจับจังหวะได้ประสานงานกับผู้เล่นได้และได้เล่นตำแหน่งที่แบบอืมชอบนะฮะคือชอบหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทางกว้างตรงกลางเป็น playmaker อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะบทบาทกองกลางเนี่ยนะฮะทำให้เด่นเนี่ยมีโอกาสร่วมกับทีมเสมอเลยได้บอลส่งบอลรับบอลยิงบอลมั่นใจฮะแต่การไปเล่นริมเส้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะฮะมันต้องรอบอลมากเกินไปหน่อยฮะเอาตามนี้แปลว่าโฟเดนเนี่ยชื่นชอบในการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่เอนโซเดอะแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เฟร์นันเดสมิดฟิลด์ค่าตัวแพงของฐานอากาศรักเชลซีและทีมชาติอาร์เจนตินาล่าสุดตกเป็นข่าวว่าจะย้ายทีมเว้ยเขาบอกว่าตอนนี้ตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์กแมงสองทีมยักษ์ใหญ่ที่พร้อมจะดึงเอนโซไปคุมแดนกลางให้แต่เจ้าตัวเพิ่งจะอยู่กับเชลซีมาได้ไม่นานก็เลยออกมาประกาศเลยว่า fake news ข่าวปลอมทั้งสิ้นเขารักเชลซีและเขาต้องการจะอยู่กับเชลซีไปนานกว่านี้ด้วยนั่นเองนะโดยเอนโซสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเอ็นไม่อยากย้ายออกจากเชลซีเลยนะเอ็นรู้สึกดีกับที่นี่เพื่อนร่วมทีมก็ดีทีมงานสตาฟโค้ชก็ดีนะและตั้งแต่วันแรกที่เอ็นมาที่นี่ทุกคนดีกับเอ็นมาตลอดเลยผู้คนในสโมสรนี้ดีกับเอ็นมากๆเพราะนั้นเอ็นซาบซึ้งกับเรื่องนี้มากเลยเอ็นอยากจะอยู่ที่นี่ให้นานเท่าที่จะอยู่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเอ็นไม่รู้เลยข่าวลือการย้ายทีมมาจากไหนเอ็นพูดตรงนี้นะข่าวปลอมมานั่นคือบทสัมภาษณ์ของเอนโซเดอะแชมป์โลกเฟร์นันเดสก็ชัดเจนจะอยู่กับเชลซีต่อไปนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่อดีตโค้ชของเชลซีและอดีตโค้ชของพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างอันโตนิโอคอนเต้ปาโทกันมากแล้วกันล่าสุดยังว่างงานอยู่เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าไม่เคยเสียใจสักครั้งเลยที่พูดอะไรตรงๆไปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ผู้เล่นของท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่าโอ้ใจมดใจปลาซิวใจไม่สู้ไม่มีความกระหายในชัยชนะอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือของไก่เดือยทองเมื่อปีที่แล้วนั่นเองหลังจากเกมที่นำเซาแธมป์ตันเนี่ย สองศูนย์ สุดท้ายเสมอ สามสาม เนี่ยนะทำให้คอนเต้สับลูกทีมละเอียดเลยในช่วงจบเกมนะเขาบอกว่าเนี่ยสเปอร์ไม่ได้แชมป์มาอย่างยาวนานเนี่ยเพราะ ดี เอ็น เอ สโมสรมันห่วยนะนักเตะแม่งใจไม่สู้เลยและไม่เคยคิดจะกระหายในชัยชนะมากเหมือนที่เขาเป็นเออคอนเต้ก็ยั่วขาดบอร์ดบริหารก็ยั่วนักเตะก็ยั่วสุดท้ายแยกทางกันไปซะอย่างนั้นเนี่ยนะปัจจุบันคอนเต้ยังว่างงานอยู่แล้วก็เตรียมจะเข้าคุม เอซีมิลานในช่วงฤดูกาลหน้าตามข่าวจากอิตาลีนะแต่เขาสัมภาษณ์แบบนี้ว่าอืมตอนนั้นน่ะเต้ก็มั่นใจทำไมฮะก็เต้เป็นเต้แบบนี้แหละตามพูดอะไรก็พูดตรงๆอ่ะทำไมฮะปัดโทษเว้ยความจริงก็เป็นความจริงอยู่แล้วไม่เต้ไม่เคยเสียใจทั้งนั้นนะเต้รู้สึกดีกับท็อตแนมแต่เรื่องแบบนี้มันเก็บไม่ได้ถูกไหมก็ต้องพูดกันไป เป็นแบบนี้แหละเต้ไม่เคยโกหกเต้ไม่ชอบบางครั้งเนี่ยนะความคิดหรือคำพูดแบบนี้มันช่วยคนได้แต่บางครั้งมันก็ทำร้ายตัวเองก็เห็นอย่างนั้นนะตามเนี้ยเต้ก็รู้อยู่แล้วบางครั้งเนี่ยถ้าเต้เงียบๆนะไม่ต้องพูดอะไรเต้ก็อยู่ไปได้ยาวๆแหละแต่ก็ความสัมพันธ์มันก็ไม่ดีเพราะอะไรเราเก็บไว้ในใจมันก็ไม่ได้ความถูกต้องมันต้องมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไปตรงมาเนี่ยช่วงแรกนักเตะมันจะโกรธอะแต่สักพักมันจะเข้าใจและจะขอบคุณด้วยที่เราพูดกับเขาตรงๆนั่นคืออันโตนิโอคอนเต้ปัตโทนั่นเองตอนนี้ก็ยังว่างงานอยู่นะจ๊ะเอาไปดูกันที่การซื้อขายผู้เล่นของพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์กันหน่อยก็แล้วกันในยุคของแอนช์ปอเตโคกลู แอนช์ปอเตโคกลูเนี่ยดูเหมือนบอร์ดบริหารจะชื่นชอบสไตล์การทำงานแล้วก็เตรียมจะใส่งบลงมาในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี้นะและหนึ่งในเป้าหมายของลุงแอนช์นั่นคือเฟรงกี้เดยองตำนานของแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะไม่ใช่สิผู้เล่นของบาร์เซโลนาบาร์เซโลเน่นั่นเองเพราะบาร์ซ่าเองเนี่ยเตรียมจะปล่อยผู้เล่นหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินที่คาราคาซังมา สองสาม ปีติดต่อกันแล้วเนี่ยโดยกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์วัย ยี่สิบหก ปีเนี่ยตกเป็นข่าวกับทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงนะเชลซีรวมไปถึงแมนยูไนเต็ดของเจ๊ดำเนี่ยเป็นข่าวมา สองสาม ปีแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายสักทีล่าสุดสเปอร์บอกกูขอแจมด้วยคนแล้วกันโดยค่าตัวที่บาร์ซ่าตั้งไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านยูโรเท่านั้นเองนะแล้วก็ค่าเหนื่อยที่เฟรงกี้จะได้รับจากสเปอร์เนี่ยสเปอร์บอกพร้อมเพย์เลยจ่ายให้เท่ากับที่รับอยู่กับบาร์ซ่านั่นคือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเฟรงกี้จะเลือกทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้หรือจะต่อสัญญากับบาร์เซโลนาไปแล้วก็ขยับขยายโครงสร้างค่าเหนื่อยก็เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่วูฟแฮมตันวันเดอร์สกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะหมาป่าแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะล่าสุดตกเป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับมาตุสคุณปู่ <laughs> มาตุสคุณย่านะจ๊ะมีอาการบาดเจ็บเบคอนลูกทุ่ง <laughs> แฮมสตริงนะแล้วก็ต้องพักยาวอยู่พอสมควรนั่นเองนะโดยล่าสุดเนี่ยนะสกายสปอร์ตเขารายงานผ่านบทสัมภาษณ์ของแกรี่โอนิลกุนซือคนเก่งของพวกเขานะเขาบอกแบบนี้ว่าอ๋อ โอก็บอกแล้วนะเป็นอาการบาดเจ็บเบคอนลูกทุ่งที่เจ๊ดำมันชอบเล่นจริงๆมันคือแฮมสตริงนั่นแหละนักไม่มีเวลากำหนดกลับมาชัดเจนแล้วนะก็คุยกันแล้วก็อยากให้เขากลับมาเร็วที่สุดอะแต่ตอนนี้เริ่มต้นการรักษาไปแล้วมันเร่งไม่ได้ก็ต้องดูกันไปสัปดาห์ต่อสัปดาห์แล้วนะไม่รู้เขาจะกลับมาเมื่อไหร่แต่โอเองอะอยากให้เขากลับมาเร็วที่สุดเลยนี่เป็นอาการบาดเจ็บที่หนักหนาสำหรับมาตูสแล้วก็สำหรับทีมเราด้วยเพราะนั้นทุกทีมในตอนนี้มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยอ่านั่นคืออาการบาดเจ็บของมาตูสคุนย่านะจะอัปเดตให้แฟนวูฟสักเล็กน้อยนะจ๊ะเอ้าไปหนึ่งกุนซือที่ตกเป็นข่าวกับเก้าอี้ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลหลังเยนคล็อปกุนซือ the number one ประกาศอำลาตำแหน่งในช่วงจบฤดูกาลนี้หนึ่งคนนั่นคือโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมคนเก่งของเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะเจ้าตัวยอมรับตรงๆเลยบอกว่าตอนนี้ไม่รู้เลยอนาคตจะเป็นยังไงแต่ปัจจุบันยังมีความสุขดีกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะเพราะล่าสุดเนี่ยนะในวัยห้าสิบปีเนี่ยนะโทมัสแฟรงค์เนี่ยตกเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมลิเวอร์พูลเหมือนกับชาบีอลอนโซเออเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะเป็นใครที่เข้าป้ายคว้าเก้าอี้กุนซือลิเวอร์พูลไปในช่วงจบฤดูกาลนี้นะโดยแฟรงค์ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าอืมแฟรงก์ก็บอกเลยนะว่าข่าวลือมันเยอะแยะไปหมดนะทุกคนก็พูดกันไปอ่ะอีโก้แต่ละคนเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยพูดกันไปเรื่อยไปเปื่อยอะนะแต่แฟรงค์บอกแบบนี้ก็แล้วกันตอนนี้แฟรงค์มีความสุขกับเบรนท์ฟอร์ดที่นี่มากๆเลยอ่ะแฟรงค์มีความทะเยอทะยานไหมหรอมีสิใครจะไม่มีล่ะนะใช่ว่าจะอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดไปตลอดกาลหรือเปล่ามันก็ไม่แน่หรือจะใช่หรือจะไม่ใช่อันนี้แฟรงค์ก็ไม่ชัวร์เพราะฉะนั้นอนาคตไม่มีใครรู้สิ่งที่แฟรงค์รู้ตอนนี้คือแฟรงค์มีความสุขกับเบรนท์ฟอร์ดแต่อนาคตไม่รู้จ้า อ่านั่นคือโทมัสแฟรงค์ให้สัมภาษณ์สื่ออังกฤษแบบนี้นะก็แบะท่ารอแล้วถ้าลิเวอร์พูลจีบก็พร้อมลุยเหมือนกันนะเอาอีกหนึ่งข่าวที่จะนำอ่านแล้วก็โต๊ะกระจายก็แปลมาให้ฟังกันนะสื่อสเปนอย่างสปอร์ตเขารายงานว่าตอนนี้บาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินจากลาลิกาสเปนมีความสนใจที่จะดึงตัวลุงรังราฟรังนิกอดีตกุนซือของแมนยูไนเต็ดที่ปัจจุบันคุมทีมชาติออสเตรียอยู่เนี่ยนะมาทำงานต่อจากชาบีเอร์นันเดสในช่วงจบฤดูกาลนี้นั่นเองเพราะชาบีประกาศอำลาตำแหน่งไปเรียบร้อยนะตอนนี้ก็ตกเป็นข่าวกับหลายชื่อเลยสำหรับบาร์ซ่าคือฮันซี่ฟลิกนะอันโตนิโอคอนเต้โจเซ่มูรินโญ่โรเบโตเดชาบี้ล่าสุดหนึ่งคนที่เข้ามาแจมด้วยนั่นคือลุงรังราฟรังนิกในวัย หกสิบห้า ขวบนะแต่ตอนนี้เขาคุมออสเตรียเตรียมลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพก่อนและโจลาปอต้าเองนะนะชื่นชอบรังนิกมากบอกโอ้โหสายตาแหลมคมซื้อนักเตะปั้นนักเตะรวมไปถึงทำทีมก็ถูกใจเขาด้วยก็ต้องรอดูแล้วกันว่ารังนิกจะได้เข้ามาทำงานที่บาร์เซโลนาจริงหรือเปล่าในช่วงจบฤดูกาลนี้หลังจากจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับออสเตรียนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่เรื่องราวของท่านประธานที่เตะบอลได้นิดหน่อยอย่างเคลียนเอ็มบัปเป้นะจ๊ะกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งไม่ต่อสัญญากับเปแอสเชในช่วงจบฤดูกาลนี้จะเป็นฟรีเอเจนต์เนี่ยก็ตกเป็นข่าวกับมาดริดมาอย่างยาวนานหนึ่งในเพื่อนซี้ของเอ็มบัปเป้อย่างออเรเลียงชัวเมนี่เนี่ยก็ยอมรับเลยว่าตอนนี้ในห้องแต่งตัวของมาดริดเนี่ยพูดคุยเรื่องของเอ็มบัปเป้บ่อยมากเพราะนี่คือเป้าหมายอันดับหนึ่งที่มาดริดเตรียมจะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะโดยชัวเมนี่สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออเราก็คุยกันตลอดนะฮะในห้องแต่งตัวเรื่องของเอ็มบัปเป้ฮะเรารู้ฮะว่าหลายๆฝ่ายก็มองว่านี่คือนักเตะสำคัญเป็นประเด็นสำคัญโอ้มันกินเวลามานานหลายปีฮะเรื่องของเพื่อนเป้กับเรื่องของมาดริดเนี่ยนะดังนั้นเนี่ยนะฮะหลายต่อหลายคนก็อยากให้มันจบลงภายในไม่กี่สัปดาห์นี้นะฮะก็ต้องรอดูฮะแต่พออ่านี่เนี่ยนะฮะไปคุยกับอ่าพี่เป้เนี่ยนะฮะก็คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเป็นการพิเศษนะฮะเช่นเดียวกันแหละฮะถ้าเกิดพี่เป้จะบอกอะไรนี่จริงนี่ก็ไปบอกนักข่าวหรอกฮะ <laughs> จะพูดเพื่อโธ่ ก็เดี๋ยวรอดูดูแล้วไม่น่าพลาดนะสำหรับมาดริดกับเอ็มบัปเป้ในจบฤดูกาลนี้นะจ๊ะอ้าวทีนี้มีหนึ่งเรื่องที่จะนำเซาซีฟังเมื่อวานนี้อาการเจ็บนิ้วซ้นของซนฮึงมินเดอะโอปป้ากัปตันของพรรคพลังประชาไก่ทอนสเปอร์หลังจากไปรับใช้เกาหลีใต้ในเอเชียนคัพแล้วก็ตกรอบรองชนะเลิศเนี่ยนะเขาบอกว่ามีปัญหาในแคมป์กันเรื่องของนักเตะ senior นักเตะวัยรุ่นเนี่ยนะเถียงกันถกเถียงมีผลักนู่นนี่นั่นกันจนซนเนี่ยนิ้วซนและหนึ่งในคนที่ออกมาร้อนตัวรับผิดชอบเรื่องนี้แล้วโพสต์ขอโทษเรียบร้อยนั่นคืออีคังอินปีกคนเก่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะจ๊ะโดยเขาบอกกันว่านักเตะดาวรุ่งในแคมป์อย่างอีคังอินนะซอยองอูแล้วก็จองอูยองเนี่ยคือสามนักเตะหนุ่มที่รีบกินข้าวแล้วไปตีปิงปองสุดท้ายเนี่ยเล่นไปเล่นมาวากเวิร์กรบกวนนักเตะ senior นักเตะคนอื่นที่เขาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลในเอเชียนคัพทำให้ซนฮึงมินกับนักเตะ senior ไม่พอใจเข้าไปพูดคุยสุดท้ายผลักกันไปผลักกันมาซนแม่งนิ้วซนเลยอีคังอินก็เลยต้องโพสต์ขอโทษทาง ไอ จี ส่วนตัวของตัวเองนะเขาบอกว่ามีรายงานเก่าหรือกับว่าอีเองนะก็มีปัญหากับโอป้าส่วนนะครับโกหน้าเกมเอเจนต์กับลบลงเจนเลยกับโกอ๋ออีตรงโกตุ๊ดเป็นบ่อนทุกคนนะครับตีตำไม่ปิดหวังนะครับโก จริงๆอีควรจะฟังนักเตะที่เป็น senior นะครับแล้วควรจะทำตัวให้ดีนะครับก็ทำอะไรไม่ดีไปก็โทษนะครับที่หลายคนผิดหวังในตัวอีครับก็คิดว่าแฟนบอลไว้ใจในตัวอีมากนะครับจากนี้ไปกับอีจะพยายามสนับสนุนนักเตะรุ่นใหญ่นะครับแล้วก็พยายามจะเป็นนักเตะและเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับอ้าวตามนี้ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงกับสถานการณ์ของทีมชาติเกาหลีใต้จริงๆอยากให้แตกกันเลยนะทะเลาะกันเลยให้ยับเลยและไม่เรียกใครมาติดทีมเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอกับทีมชาติไทยเราในคัดบอลโลกมีนาคมนี้นะจ๊ะ <laughs> อ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอดเจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกันนะอย่าให้รอดนะเหมือนเดิมจ้าเจอหน้าเจอตาเจอหน้าแบบนี้ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะวันพฤหัสแล้ววันนี้วันศุกร์เดี๋ยวก็ได้หยุดเสาร์อาทิตย์กันอีกแล้วก็ลุยชีวิตกันให้เต็มที่เรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีของพวกแกทุกคนกันแล้วกันนะเจออุปสรรคอะไรเรื่องยากๆนะยิ้มสู้มันเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ต้องดีขึ้นเชื่อเจ๊ดำนะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย